เอาลองเฮ็ดหาเบิ่งกันนะ ไปเบิ่งแล้วมันเฮ็ดคือเขาก็บ่ได้ผล บ่ได้ผลก็
สวัสดีครับมาพบกับผมสอทอมนะครับช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ รายการที่จะพาพี่น้องเกษตรกรและท่านที่สนใจเกี่ยวกับเกษตรประมงปศุสัตว์มีความสุขมีตลอดยิ้มไปพร้อมกันนะครับ วันนี้เรามา หาคะแนนตรงเตาถ่านติดกับฟาร์มผมเลยนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิป วิธีการเผาถ่านนะครับเผื่อมีท่านใดอยากจะลองเผาหรืออยากจะซื้อถ่านก็ติดต่อมาหรือแวะมาเอาข้างฟาร์มผมได้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ กระสอบละ130 บาทนะครับ ถ้าเป็นไม้รวมนะครับ ถ้าเป็นไม้ บกหรือไม้ดีๆ ก็ประมาณ150 บาทนะครับ ราคาน่าฟังมากนะครับ หรือท่านใด ที่เปิดร้านจะรับไปเยอะๆก็ลองติดต่อมานะครับ ลองติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสั่งให้หรือจะเข้ามาเอาก็ลองนัดก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อได้เปิดเตานะครับ นี่นะครับกำลังลำเลียงไม้เข้าเตานะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองไปดูวิธีการ เอาไม้เข้าเตาและ สอบถามวิธีการเผากันนะครับก็ลองไปดูกันไป
ปลา
อันนี้คืออีกหนึ่งอาชีพนะครับ เผาถ่าน
เอาออกแล้วเพื่อนเขา ออก
นี่คือ กำลังจัดเรียงในเตานะครับ ก็คือเอาไม้เข้านะครับ เป็นไม้ที่ปกคลุมไร่นา และไม้ที่ เหมือนกับยังไงอ่ะเขารื้อป่ารื้ออะไรทิ้งเงี้ยครับ ก็ไปขอเก็บเกี่ยวมาไปขอเก็บมานะครับ ไม่มีไม้ได้ซื้อ เป็นไม้ที่ เขาเบาแล้วมันวะ เป็นไม้ที่เหลือจาก เหมือนกับไปลกนาลกที่สวนเขาก็เลยบอกไปตัดเอานะครับ ก่อให้เกิดรายได้และเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ อ๋อสวนสิเลี่ยงเต็มแล้ว ลองมุ้ยอากาศหายใจนะ
อีกโดนอีก
แต่หลอกขั้นกันนั้นดิ
บอกว่าท่านก็ยุ่ง
แต่หลอกขั้นกันยุ่งกันนะครับ
อันเดียวว่าโอ้โห
หายใจไม่ยิ้มทอง
คนมาที่อดเอาอดเอาอดเอา
อดเอาดิคือ
เที่ยวว่าเอามันก่อนนี่มันแล้วนะ
ใจสิขาดก้อนแล้วครับ อันนี้เขาขายกระสอบละจังหวัดอ่ะคุณว่า
นี่130
130เนาะ
ข้าวโมเขาเยอะ100
ออเดอร์พ่อปะ
ออเดอร์มันบ่พอให้เขาเลยเด้
บอกว่าให้เขาเป็นวะ อันนี้ท่านใดอยากได้นะครับ อยู่ใกล้ๆมีบริการส่งปะแถวตำบลเฮา
นี่ดอนนี่
ฮะ
บริการ
มีบริการส่งพร้อมเนาะ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆอำเภอจตุนะครับตำบลดงแดงนะครับ ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆฟาร์มผมนี่มาได้เลยนะครับ ราคาเบาๆ130 บาท ก็เป็นไม้รวมเนาะ ส่วนอันนี้เป็นไม้บกป่ะครับมึงเนี่ย
ไม่บก
อันนี้ไม้บก ไม้บกนี่150 บาทแม่นวะต่อกระสอบ
สอบผมสอบป้านสอบหัวหาง
เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ก่อให้เกิดรายได้จริง
เขาสั่งมา แล้วขายเถือก ขายเถือกก็โมยธรรมดาก็สอบละ200
อย่างนี้เร็วด้วย190 200 180ปุ่นเนี่ย
มีใช้บ้านเจ้าของ
ส่วนมากจะขายในหมู่บ้านตัวเองนะครับแล้วก็ ใกล้เคียงนะครับท่านใดที่อยากได้ก็ มาดูแล้วกันนะครับ แต่การเลี้ยงนี่ก็ใส่เวลาดูเราตัวนี้
เขาได้มือละเตา เขาก็เมียมันเป็น
นั่นบ่ได้เนี่ย
ทั้งออกทั้ง
ทีม อยู่ผู้เดียวบ่ได้ทีมน้อยตุ้งไง
เขา อยู่บ่ได้ผู้เดียว
ผู้เดียวบ่ได้ให้ผ่านขึ้นมาเนาะอากาศ <laughs> ไม่หายใจขึ้นมา
เราฟังดิต้องกลัวเรากัน
มันเป็นคือกินนั่นกินแกบเหรอเนาะมันว่ากินนั่น กินแบบพวกนี้คืออากาศมันบ่หลายนะนี่เนาะแม่นเนาะ
นั่งแกว่ายิ้มของมันเนี่ย
แม่นดู โอ้ยเขาไปไกลข่อยก็คิดว่าเป็นหายใจบ่อิ่มแห้งแล้ว
ขนาดเขาเปิด เปียวไอ้สารเจอดิ เรามั่งสิเดี๋ยวเย็นช่วย
เปิดใหญ่ก็บ่ได้เห็นบ่
แต่เนี่ยอยู่คันอัดไป
ขี้คันอัดอีกเนาะ
รับเปียวเนี่ยเขากับป้องเขาก็ใบเขาเนี่ย ก็แห้งแล้ว
ขอเวลา นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพ แล้วก็อยากให้ดูฟืนดูไม้นะครับเป็นไม้กระถินนรงค์เป็นไม้รวมนะครับไม้เบญจพรรณที่ ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับส่วนมากจะเป็นไม้ที่ แมคโครเขารื้อป่ารื้อทิ้งอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไปขอเขามานะครับส่วนมาก แล้วก็มาทำให้ก่อให้เกิดรายได้นะครับ ตรงต้นพวกใหญ่ๆพวกนี้ก็เป็นไม้ยืนต้นตายบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ท่านที่ไม่ใช้ก็หรือขี้เกียจเอาออกก็มาบอกให้ไปเอาออกให้นะครับนี่นะครับ ก็มาทำให้มีรายได้นะครับ การปั้นเตานี้ก็ต้องถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับถ้าปั้นไม่ดีก็ พังเลยนะ <laughs>
ฟังก็บ่ได้จักก่อน ฟังเลยก็บ่ได้จักก่อน
พังนี่คือบ่ได้อย่างไรนะครับ
ทิมเลย
ทิมเลย <laughs> มอดเอาก็บ่ได้วะ
มาไป
เอา
แต่ว่าลูกเต็มที่แล้วว่าจะเดี๋ยวสีน้ำใส่กระซัง จบเตรียมเลย ใต้ถิ่มเลย มันได้ติดแดงแย่ไว้แล้วอยู่เต็มเดือนคนเขาไป เพิ่มก็บ่หน่อยเนาะมันจะมอดได้หรือ ก็จะอาเตรียมเตาน่ะ มันบ่หมดมันก็งามอยู่
นี่นะครับ ต้องเอาชิ้นใหญ่ลงไปแล้วก็มีชิ้นเล็กผสมเอาขวานนั่นขวานนี่บ่ได้ดิขวานตายเลยนั่นนั่นไหมของข่อยเห็นไหมเห็นมั้ย ข่อยแก้ต้นกระมังลงไหม ฮะ
เดี๋ยวไฟเผาแล้วมันตัดยาก
โอ้ ถ้าเทียอยากได้เปียวเลย
แถวเรื่อยมันสิมัน แถวเรื่อย
อืม
แต่ว่าสีกัน มี ทานติดแล้วผู้ใดเขาก็บ่อยากตัด
โอ้แสดงว่าแต่เลี้ยงอันนี้กับ กระโดนเติบตัวเนี่ย
เลี้ยงแน่นเท่าใดบางที
มือนึงเต็มมา
เลี้ยงแน่นได้บ่ช่องว่างมันน่ะ พวกมัน
เตาหนึ่งนี่ได้ยักของ
เตานี่ประมาณ
เก้า 90แล้วเก้าสอบ เก้าสอบชื่อว่าเก่งแล้วยัง
เพราะว่าเจ๊มันจัดดี
เก้าสอบ10 สอบเนี่ย
จัดละเอียด
คือว่าสุดยอดแล้วเตาเนี่ยเด้
จัดใส่กระสอบอ่ะ
จัดละเอียดที่
เก็บปุ่นเนาะบ่ต้องห่วง
บ่มีวันว่าง
เตาหลัง
แต่เราก็ต้องเห็นเราก็ต้องรักษาลูกค้าเราเนาะบ่ให้คนด่าคนว่าเราได้เห็นบ่ล่ะเราก็เลยต้องเฮ็ดแบบดีๆไว้เห็นบ่ล่ะ
บอกแล้วว่าถ้าหมู่เขาว่าใส่สูงปานนี้
เออ
คนก็ยังอ่ะโอ้ย เฮ็ด
เขาสิว่าเขาได้เห็นบ่
บ้าน เจ้าของขายบ้านเจ้าของเพิ่นว่า
เออ ขายให้หมู่บ้านตัวเองนะครับก็เลยต้องใส่กระสอบแบบ เนี้ยบมากอ่ะ <laughs> เอาให้แน่นน่ะเอาให้คุ้มกับเงินคนที่มาซื้อนะครับ ก็เห็นใจกันทั้งสองฝ่ายทั้งคนทำขายแล้วก็คนซื้อนะครับ ออเดอร์ก็เลยยาวเหยียด บ่พอเลยเห็นบ่
คนตั้งนี่อยู่กับบ่ทันให้มีท่านให้เขาอยู่
ไม่ร่วม130ส่วนไม่บก150แม่นบ่แต่ไม่บกส่วนมากก็พุ่นละ180 190 200พุ่นเนาะ ส่วนมากอะดีบ่ดีก็220
ได้
อันนี้เป็น อีกหนึ่งอาชีพนะครับ ผมเดินเลาะเล่นๆมานะครับมาหาคะแนนนะครับ
เนี่ยต้นที่มันจะมี
เลยทำคลิปขึ้นมาเผื่อ จะมีประโยชน์กับ คุณพ่อและพี่เขานะครับเพื่อที่ จะก่อให้เกิดรายได้อีกทางหนึ่งนะครับเผื่อ มีออเดอร์พรวดเข้ามา
มาเสร็จ
ถ้าเทียมมีร้านค้าร้านยังมาจองทีละ10 สอบ10 กว่าสอบนี่ก็ได้ยื่นบ่
เพิ่นบอกให้เอาไปให้แต่ว่าว่าท่านเอาไปว่าบ้านเจ้าของว่าท่านได้ครบ
โอ้ต้องให้บ้านเดี๋ยวของครบก่อนจังสิเอาไปทางอื่นได้แม่นบ่ ไอ้ตุ้มบ่ได้ไปงานอื่นเลยลุยแต่ตัวนี้เลย
บ่ได้ไปเขาส่วนเบียงานก็บ่ได้ไป
มันหนีบ่ได้คือกันแม่นบ่ครับ
ไอ้มักงานอิสระแหน่จังหน่อย งานบ่อิสระก็บ่ค่อยมักจัง
อื
บ่อยากกันนั่นแหละล่ะบ่อยากเศร้ารับจ้างแล้วซุมื้อ
ม สบายใจเนาะ
งานสบายใจกว่า
งานอิสระเจ้าของนำ
ไปเป็นลูกน้องเขาเจ้า
มีผู้ใดว่าได้เนาะ
เป็นไปอีกแบบนึงเป็นลูกน้องเขาเจ้าคือว่า
นี่นะครับ ชิ้นใหญ่เลยนะครับ สมพ่อผมเปิดเตาวันกวงอะเนาะ
ตัวนี้มันลงทานเลย
กว่าจะได้นะครับสับ ถ่านแต่ละกระสอบนะครับลองดูนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
เดี๋ยวลงนี่แล้ว
คือว่าพลิกเข้าไปไอ้ดุง
ผมทำแล้วกัน
มันที่ง่ายกว่าลากนี่ล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาอีพริก
โอ้ยออกมากันแน่เฮ้อ
เอาทั้งหมด
คือว่าพลิกเอาลากลงเตะ
ตามเตามา
ลากคือพลิกระวังเด้อมันพลิกอะ
ตามเตาเขา ใจเย็นก่อน
ถ้าจัดนี่ก็จัดยากเสือไปเนาะ
ต้องลงทาน
จัดให้เต็มไหม
เนาะ
สิวันนึงสิวันนึงเลยเดี๋ยวลงทานนั่น เอาลงมันก่อน
ทานเดี๋ยวมาเขาจะปกยังให้เขา
เอาลงมันก่อน มันจังสิหัวมันสิอยู่แบบใด
ไม่เต็มเต็มจังมือเนี่ยจังปิด
แล้วก็หยุด ปิดมือสองมือก็ได้ปิดแล้ว
สองมือปิด
สองมือเต็มๆ
สองมือเต็มเต็มการเผาถ่านนี่ใช้เวลาสองมือ
งาน เขาปิดไปก็เดี๋ยวมันเย็นกัน
ปิดก็ประมาณ 4 มื้อ
หลายมืออยู่
ปิดสี่มือ โอ้
เดี๋ยวมันเย็นน่ะ
อาทิตย์หนึ่งแหละยังจะออก
อาทิตย์หนึ่งหมุนตัวเนี่ย
แต่มันจะเย็นน่ะ
มันไม่เป็นเรื่องไงตัวขนาด
ต้นเนาะ
ตัวสิได้เงินนี่เป็นอาทิตย์เนาะ
ห้องเปิดเขาปิดเตาเดากันนะตัวเราเลยต้องปล่อยมันเย็นด้วยกัน
ซุ้มใหม่ยูค่าใหม่ยังมาเผาถ่านคุ้มบ่ครับ
โอ้มันคือกัน
ไม่ค่าก็ดีกัน
มีแต่อยู่ค่าลงมันง่ายมันสิเป็นแทงน้ำมัน
แทงก็ดีกัน
โอ้
มันเอาลงไงหนึ่งของใหม่ใหม่ว่ายังไม่ค่า
รถหนึ่งอ่ะเขาแลนไปขายกันเนี่ย เขาได้ปันจักบาทครับ
อันละจักบาทไงเจ้าอันละ
บัดนี้เขาเคยล่องไปให้ตุงเอาไม้ยูค่าตันหนึ่งเนี่ยมาเผาเนี่ยกับไปขายกิโลกับมาเผาถ่านขายเนี่ย
ท่านบ้านลองมึงแต่ว่าเขาว่าดีต้นไปขายมันดีกว่ามันบ่ได้เสียเวลา
โอ้กับแมนพวกเจ้าอี
ได้เงินสดมา
การเฮ็ดถ่านมันก็เทิงเสียเวลาเทิงหยังอีกหลายแนวเนาะการตัดไปขายเลยมันก็ได้เงินเลยเนาะแม่นบ่
ตัดมาเขาก็ใส่มาลงเตาใส่เผาใส่ได้
แต่ว่าฉันมันเพิ่มฉันมันก็ให้เกิดรายได้เพิ่มอีกจักทบครึ่ง
เย็น ถ้ามันเป็นมูลค่าเพิ่มได้ก็ดีกัน
ออก ก็ดีเนาะแม่นบ่ ครับมันต้องลองกันเนาะทุกอย่างเนาะ
เราต้องลองว่ารถหนึ่ง
นี่นะครับท่านใดก็
ขายสดได้จักบาทเขาลงเตาเป็นทานเราจะได้จักบาท
ท่านใดที่อยากทำก็ลองฟังดูนะครับ
เขาใส่ เดี๋ยวก็เล่าไปกันดู
ทั้งไม้สดไม้แห้งไม้อะไรก็ลองฟังดูนะครับไม้ รวมไม้ <laughs> แต่ละอย่างที่เขามาทำก็มีแต่ไม้ค่อนข้างโอเคนะครับ ลองดูนะครับใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะก่อนจะได้ถ่านมานะครับ
เอาไง โอ้มันลงมาลงมา
มูใหญ่เหรอ
มันยังแต่กินยังเลย นี่รุ่น นี่ไปอยู่ เอารุ่นนี้ไปก่อนไหม
ไม่พก สองสาม
นี่นะครับ ลองดูนะครับท่านใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อมา ที่ ไอ้ตุ้มขอเบอร์นะให้ได้มีคนอยากได้ หรือว่าโพกเกอร์ครับ
ก็ถือโทรศัพท์
<laughs> เอาเป็นว่าเม้นมาแล้วกันนะครับใครที่อยากได้ก็เข้ามาเขตเทศบาลผมแล้วกันนะครับ
แต่ยาย อย่างเดียว
มาแถวฟาร์มผมแล้วกันอยากได้เยอะๆก็บอกแล้วกันนะครับเพื่อ
อย่างเดียวยายจัดการอย่างเดียว
ให้ไฟขายก็คืออีกไฟหนึ่งนะ อันนี้เป็นไฟผลิตอย่างเดียววะ
ไปผลิตอย่างเดียว
อันนี้เป็นฝ่ายผลิตนะครับ <laughs>
ไปขายกับเก๋ไง
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ